ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการ
ทีเด็ดลูก
ทีเด็ดลูกหนี้ ทำอะไรฮะ
ทำท่าเต้นเฉยๆ
พบหน้าเราเมื่อไหร่ที่คุณจะไม่มีอีกต่อไป
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราทำให้หนี้ของคุณกลายเป็นศูนย์
พูดสโลแกนยังไม่จบเลยพี่เป๊มาแวะถามหนูได้ยังไง
ไอเราก็เหมือนกับว่าเอ๊ะตุ๊กตามันเต้นค้างอะไรไงก็เปล่าก็เลยเออเออดูดิ
ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน อ่ะแนะนำจัดดีกว่าวันนี้จัดของเราแต่งตัวแบบว่าแฟชั่นมากทั้งสามท่าน
แฟชั่นดีเจเช้าเช้า
จัดไป
อ่า
เลขช่องพอดีครับ
เป๊ะมาก
นี่สามสามมีกลับด้วยมีกลับด้วยมีกลับ
ถูกต้องครับผม
อ่าอ่าพี่จิ๊กนวรัตน์
ด้วย
น้องน้องน้องใครสั่งปลาเผาตัวนี้ได้แล้ว อันนี้นี่พี่จัดมาปลาเผาเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ฟอย
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
โอ้เห็นแล้วอยาก
เออเออเอาเกลือออกก่อนด้วยนะ
โอ้เห็นแล้วอยากกินปลาเผาเลย
ไม่ใช่ฟอย
ชุดแต่ละชุดของคุณ
โรยเกลือ
สุดยอดโอ้โห ปลาทับทิม
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
แลกกันใส่ไหม
อะไรนะ
แลกกันใส่ไหม
ไม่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 แลกกับเธอหรอก
คนต่อไปดีกว่าวันนี้เขาก็เตรียมคำคมของเขามาเองอีกแล้วอยาก
อ่า
โอ้
ฟังว่าเขาเตรียมอะไรมาอาจารย์แก๊ปอัชกรค่ะ
อืม
สวัสดีครับ แก๊ปอัศกรครับ เคารพธงชาติเขาให้ยืนตัวตรง แต่ถ้าอยากรักมั่นคงให้ยืนข้างกันครับ
อ่า
อ๋อ สายหวาน
เป็นไง
บอกเลยคนนี้สายหวาน
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขออีกสามนะฮะ
ขอเป็นสต็อก
ใช่ครับคือในสต็อกเริ่มหมดแล้ว
โอเค
ยังไงเดี๋ยวไปขออาจารย์แคปดีกว่า
เออเป็น
ครับผม
นะ
ดี
พบกับลูกหนี้เลยครับลูกหนี้คนแรกวันนี้ครับคุณอ้อยจากพิษณุโลก
เชิญเลยค่ะ
กอดไหมกอดไหม
เกาะเกาะดีกว่าค่ะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่ะ
มา มาค่อยๆเดิน
ค่ะ ค่ะ
มาเลย
ต้องรีบไม่ต้อง
ค่ะ
ใจเย็น เร็วๆหน่อยไม่ต้องรีบเร็วๆหน่อย
เฮ้ย
อืม
ใจเย็นๆไม่ต้อง
โอเคอยู่นี่ครับอ่
ค่ะ
โอเค
า
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอ่ายืนนี่ก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
บาง
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้
บางอะไร
อ๋อ
บางประมง
อะไร
<laughs> มีแต่บางประกง
วางอะไรอ่ะ
บางประมงไงเรา
พิษโลกพิษโลก
พี่โลกครับ
บางกระทุ่ม
อ๋อ
บาง
เอ้ยบางกระทุ่ม
บางสาม
บางกระทุ่ม
บางละกำ
สามอะไร
เออ บางละกำ
อ๋อบางระกำ
เออ
ตั้งแต่เปิดรายการมาเพิ่งทายถูกเนี่ย
ตอนแรกบางบาง
บางอะไรนะคะอาจารย์
บางละกำ
บาลกรรม
บางละกำ
บางละกำครับผู้หญิงคนนี้
เฮ้ย สุดยอดแล้วไงยืนอีกแล้ว ต่อสู้
เธอสู้มาทั้งชีวิต
ถูกต้อง
ด้วยอะไรไหมด้วยอะไรไหม
เป็น ด้วยกำลังแขนขาของเธอ
ด้วยแขนทั้งสอง
นี่ไง
แล้วขาทั้งสอง
นี่ไงพุทโธ
โอ้
ยังไงก็ถูกเป๊ะ
ย โอ้โธ
มาดิ
สู้ตั้งแต่ยืนได้ด้วยสองขา
อ่า
อ่า
แน่นอน
วิ่งเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยนะ
วิ่งคว้าคว้าโอกาส
ว้า
วิ่งไล่จับโจร
อ้าวสุดยอด
สบายสบาย
เออเก่งมากที่หมู่บ้านไม่ต้องมียาม
เป็นตำรวจ
ถูกต้องแล้วต่อ
เป็นยาม
แต่วันนี้
แต่วันนี้เป็นไงจับโจรไม่ได้
ขาของเธอ
อ่า
เริ่มสงสัย
ขาเริ่มสงสัย
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
เปล่า
อะไร
ขามีปัญหา
อ๋อ ผมว่ามีคุณนำหน้ามีปัญหามากกว่าขาใช่ครับ
อ๋อเหรอครับ
ใครใจถูกก็เก่งแล้ว
ไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน
อ่าแน่นอนคนเราอายุมากขึ้นมันก็ต้องเปลี่ยนไป
อ่า แน่นอน
ครับผม
แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้
ไอ้ต่อสู้ต่อสู้
เธอก็ต้อง
ยืนหยัด
ยืนหยัด
โคตรเก่งเลยอ้วน
ต่อสู้ด้วยกำลังขา
อ่าแล้วไงต่อ
แขนที่มีอยู่
อ้าวเฮ้ย
ชีวิตของเธอ
อยากรู้ และทำละสาย
จะสมบุกสมบันขนาดไหน
โอ้โห
ไปชม
ชื่อกันจิลาจันทร์คุณยงชื่อเล่นว่าอ้อยค่ะ รับจ้างรีดผ้า แล้วก็ถ้ามีนวดก็ไปนวดอายุ หกสิบสาม ปีค่ะ
ชีวิตหมออ้อย หมอนวดสู้ชีวิตที่มีการเดินทางของเรื่องราว อยู่บนความเครียดปนกับเสียงหัวเราะของเธอ
ตอนเด็กๆอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ มีพี่น้องทั้งหมดสิบคน ก็เสียไปแล้วตอนนี้เหลือเจ็ดคนค่ะ <laughs> จนมากๆเลยพูดจนมากๆเลยอะที่ทำกินก็ไม่มีค่ะ จบป สี่ เขาก็มามาเลี้ยงน้อง จนมากก็เลยพอดีน้าเขาก็ชวนมาทำงานที่พิโลก เป็นรับเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านสองปี แล้วก็ไปเปิดเขาให้ไปอยู่ที่คลินิกคอยต้อนรับ คอยต้อนรับคน แล้วก็พาคนเข้าไปตรวจค่ะ
ชีวิตได้รับความช่วยเหลือจากนายจ้างใจดี
พอไปทำงานกับหมอว่าแม่ไปซื้อที่ แต่ก็นี่เงินที่ไปซื้อที่ไม่พอ ก็เลยเอาเงินจากหมอมาซื้อมาให้ที่ค่าที่ที่เหลือค่ะ พอทำงานที่หมอใช้หนี้หมดแล้วก็เลยแบบทางบ้านไม่มีคนแบบจะช่วยขุดมัน ก็เลยมาช่วยพ่อแม่ก็เลยให้มาช่วยขุดมันค่ะทำได้ประมาณสองปีค่ะ มาทำงานที่ตัวเมืองพิโลกใหม่แบบเป็นพนักงานขายรองเท้า อยู่ที่ร้านแก้วฟ้าตัวเมืองพิโลกค่ะ
เมียหลวงที่อยู่เหนือเมียน้อยทั้งหก
แฟนก็เจ้าชู้อะที่ร้านก็จะมีเด็กเสิร์ฟกับมีนักร้องเขาก็จะทะเลาะกันเขาก็จะบอกเจ๊ไปจัดการหน่อยเราก็เลยบอกเธอไปจัดการเองเถอะเหนื่อย
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum เมียหลวงที่อยู่เหนือเมียน้อยทั้งหก
สามีคนแรกก็คือเราทำงานอยู่ที่ร้านแก้วฟ้า เขาก็มาซื้อรองเท้าก็ทำอาชีพเป็นเจ้าของร้านอาหารค่ะ กับแม่เขาอะค่ะ ออกแต่แก้วฟ้าแล้วค่ะ ก็ไปอยู่กับแฟนไปเป็นผู้ช่วยกุ๊กอะค่ะ ก็อยู่ด้วยกันได้มันสิบหกปีอะค่ะ ก็ไม่มีลูกแต่ก็นี่ก็คือว่าที่ร้านก็จะมีเด็กเสิร์ฟก็ประมาณ เจ็ดแปด คน แล้วก็มีนักร้องอีกแปดคน แฟนก็เจ้าชู้อะก็คือว่า เด็กคนไหนมาที่มันก็คือว่านี่หมดเลย เบื่อก็เลยขอขอแฟนบอกว่าจะลงมาทำงานที่กรุงเทพ ตอนที่อยู่ด้วยกันเขาก็นั่นแหละเขาก็จะทะเลาะกันเขาก็จะบอกเจ๊ไปจัดการหน่อย เราก็เลยบอกเธอไปจัดการเองเถอะ บอกว่าฉันไม่ยุ่งแล้วเหนื่อย ก็เลยอย่างนี้ก็เลยปล่อยอะค่ะ
กับตำแหน่งรปภ.ที่วิ่งสู้ฟัดตามจับขโมย
เป็นยามมันจะได้เงินดีกว่าไงได้ที่ลาดพร้าวค่ะ เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็ต้องเดินดูทุกช่องที่เขาขายเทปค่ะ ต้องเดินดู คนมาซื้อเทปอย่างเงี้ย บางคนเขาก็มาซื้อร้านอื่นมา แต่ครั้นี้เขาใส่กระดาษพับมา แต่เขาก็จะมาลักร้านนี้ เอาพับไป ทีนี้เราเห็นปุ๊บเราก็ไปบอก เขาบอกให้เอามาคืน แล้วก็ก็จะโดนจับกัน ก็ตั้งหลายครั้งนะคะ วิ่งลงบันไดเลื่อนนะคะ วิ่ง
วิ่งจับโจร
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่เจ๊เขาก็ให้ค่าอันนี้ <laughs> ค่าจ้าง ค่าจ้างที่จับได้ก็สองพัน แล้วเขาก็ปรับคนนั้นสองพันนะคะ ก็แบบ เกือบโดนตบหลายครั้งเหมือนกัน พวกเขาจะตบเอา <laughs> ที่ออกนี่ก็เพราะว่าไอเนี้ยก็คือยืนเยอะ กำลังคิด เอ๊ะ ไปเป็นแม่บ้านดีมั้ง เป็นแม่บ้านได้ประมาณปีหนึ่งโรงแรมปฏิพัฒน์ แล้วก็ให้ไปตัดชุดบ่อยเลย ตัดชุดบ่อยก็เป็นบ่อยมาอีกแปดปีค่ะ
กับการเรียนรู้อาชีพที่ใช้หากินมาจนถึงปัจจุบัน
เรียนนวดตอนที่ว่าเราเข้าเวรกลางคืนค่ะ เขาจะมีกะเช้า พอเราเข้ากลางคืนประมาณเดือนนึงก็เลยไปเรียน เขาก็จะมาสอนเรียนที่โรงแรมแถวที่ปฏิพัฒน์ ก็เลยไปเรียนนะเขาอาจารย์วัดโพมาสอน ไปเรียนได้สิบกว่าวัน พอโรงแรมเจ้าพระยาก็เขาแบบทำจะปิดแล้ว ก็เลยแบบขอลองลองไปนวดดูอย่างเงี้ยในร้านนะคะก็เลยตั้งแต่นั้นมาค่ะก็เราทำในร้านมาตลอดเลยค่ะ
สามีเก่าตามมา แต่เจอฤทธิเดชของภรรยาเก่าอย่างคุณอ้อย
แฟนตามมากรุงเทพค่ะแฟนที่อยู่พิษณุโลกอ่ะก็เลยตามจะมาอยู่ด้วยค่ะเพราะเราก็อยู่กับน้องอยู่เลยอยู่ห้องติดกันก็โอเคก็อยู่มาอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเองค่ะก็เลยให้เขาขับแท็กซี่ขับแท็กซี่ได้ประมาณสักสิบกว่าวันแล้วก็ไปเจอแบบคนผู้หญิงที่แบบนั่งแท็กซี่อ่ะไปชอบกันเขาบอกผมรักเขามากเลยบอกว่าคุณเอาเสื้อผ้าไปอยู่ห้องน้องหมดก่อนเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าไปอยู่ห้องน้องให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาลาเขามาอยู่เจ็ดวันถ้าเขากลับแล้วคุณก็ย้ายกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกอ๋อเดี๋ยวจัดให้เหมารถ แปดพัน นะคะเอาโซฟาโซฟากลับที่นอนกลับกลับหมดเลยเกลี้ยงห้องเลยค่ะพอไปขับแท็กซี่กลับมาก็ด่ามึงอยู่ไหน <laughs> มึงเอาของไปหมดทำไมบอกเอ้าก็บอกเธอให้ขนออกก็ขนออก <laughs> กลับไปอยู่บ้านนะคะ <laughs> กลับไปอยู่ที่พิษณุโลกอะ <laughs> แต่เขาไม่ยอมหย่าให้มีรถส่วนตัวของเราอะรถมอเตอร์ไซค์สองคันแต่ครั้นี้ก็คือว่ายกให้เขาเลยเพื่อจะให้เขาหย่าก็เลยโทรไปหาอาจารย์ประมาณเขาไม่ยอมหย่าให้ทำยังไงดีเขาบอกเขามีแฟนหรือเปล่าบอกมีค่ะตอนนี้เขามีแล้วเธอมีแบบไม่มีค่ะบอกว่าไปที่นี่ได้เลยที่อำเภอได้เลยแล้วก็เปิดไปไปแล้วเขาก็จัดการให้ เขาก็ให้เซ็นแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็เซ็นให้แล้วเขาก็เลยโทรมาด่า บอกมึงไปหย่าทำไมไม่บอก
เปลี่ยนจากลูกจ้างเป็นเจ้าของกิจการ
พอเลิกกับแฟนคนนั้นเสร็จเรียบร้อยก็เลยพอมาทำนวดได้ประมาณสักอีกสักเดือนหนึ่งก็เลยตัดสินใจร้านก็จะปิดป้าก็เลยบอกว่าป้าเอาแบบรายชื่อลูกค้าให้หมดแล้วนะบอกว่าหนูอยากไปเปิดเปิดได้เลยก็เอาให้หนูคนเดียวบอกงั้นคนอื่นไม่ให้ก็ว่าอย่างงี้ก็เลยให้เราคนเดียวรายชื่อลูกค้าก็เลยเราก็เลยก็เปิดเปิดทั้งหมดแปดเตียงลูกน้องยังห้าคนแล้วก็ทำได้ประมาณสี่ปีแล้วพอเหลืออีกสามเดือนก็ไม่ให้ต่อสัญญาลูกมาจากประเทศนอกเพื่อจะเอาร้านร้านตรงนี้ทำไปขายขนมทำขายขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามีคนต่อมาเป็นทหาร
ก็เป็นข้าราชการทหารนะคะ อยู่ที่ชลบุรีค่ะเป็นราชการ เขาก็มาอยู่กับเราพอมาอยู่กับเราได้นานอยู่ค่ะได้แปดปีกว่าๆอยู่มาไม่ทันแล้วเขาก็ ไปปลูกบ้านให้หลังนึงเขาก็เข้าไปอาบน้ำแล้วก็เลยมีโทรศัพท์มาเป็นสิบสิบสายก็เลยตะโกนบอกพ่อโทรศัพท์มาตั้งนานแล้วไม่ออกมาสักทีบอกปล่อยเขาเหอะแบบนี้คราวนี้เราก็เลยตัดสินใจก็เลยลองรับดูไปเห็นมีมีรูปผู้หญิงโชว์อยู่ค่ะสวยเลย รับบอกว่าใครจ้าบอกงั้นเขาก็เลยถามย้อนมาว่าคุณเป็นใครเขาถามเราเป็นใครบอกอ๋อเป็นน้องสาวเขาค่ะ <laughs> บอกเป็นน้องสาวเขาก็บอกจริงบอกจริงค่ะบอกคุณมีอะไรไหมเขาอาบน้ำอยู่เดี๋ยวเขาก็ออกมาเดี๋ยวจะให้เขาโทรกลับอ๋อจะเซอร์ไพรส์เขาว่าท้องได้สี่เดือนแล้วอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้พอแฟนออกมาจากห้องน้ำก็เลยบอกพ่อไปเข้าเวรยังไงให้เขาท้องสี่เดือนเนี่ย บอกอ้าวเหรอทำไม แบบแบบตอบแบบเฉยๆอ่ะ บอกงั้นพ่อไปรับผิดชอบเขาเหอะบอกงั้นเขาท้องนะว่างี้อ่ะแล้วคุณอยู่ได้บอกอยู่ได้สบายอย่างเงี้ย มีลูกค้าจะนวดเก้าโมงเช้าก็มันแปดโมงครึ่งแล้วอะกระโจมอกเข้าห้องน้ำหงายท้องตึ้งเหลี่ยมตรงนั้นนะก้นกบหลุดเลย
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
อุบัติเหตุเปลี่ยนชีวิต
มีลูกค้าจะนวดเก้าโมงเช้าก็มันแปดโมงครึ่งแล้วอะกระโจมอกเข้าห้องน้ำหงายท้องตึ้งเหลี่ยมตรงนั้นนะก้นกบหลุดเลยชาหมดไปทั้งตัวเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าตีแต่เก้าโมงเช้าหกโมงเย็นอ้าวยังไม่ตายอีกเหรอมือก็ยังดุกดิกได้ก็เลยค่อยๆกระเติบกระเติบมาที่เสียงเราเอาโทรศัพท์โทรไปหาน้องพลทหารข้างล่างเป็นอพาร์ตเมนต์ทหารซอยสามเก้าบอกเรียกรถให้ป้าหน่อยป้าล้มในห้องน้ำโรงพยาบาลพระมงกุฎก็จะผ่าแต่คราวนี้เรามีประกันสังคมอยู่ราชวิถี ก็เลยบอกว่าราชวิถีก็จะผ่าแล้วเตรียมของไว้แล้วจะผ่าแล้วค่ะแต่สรุปแล้วก็บอกอ้าวขอ อะไรนะขอทั้งหลักฐานที่ว่าจะต้องผ่านะผ่าตรงไหนอะไรเงี้ยก็บอกไปหาหมอกระดูกมายังบอกยังอันนี้เพิ่งล้มมาเขาก็ยังไม่ได้ผ่าเขาต้องไปหาหมอกระดูกก่อน ก็เลยกินยามาเรื่อย แล้วคราวนี้เราก็ยังปวดอยู่เพราะก้นกบเราที่ที่เราล้มอ่ะก้นกบมันห้อยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนก็เลยพาไปที่วัดกู้ก็เลยอาจารย์ศรีไพรก็เลยตอกเส้นให้ก็เลยแบบถอด ก็ตอกตั้งแต่เนี้ยถึงก้นกบแล้วคราวนี้เขาเอาไม้คำคำดูเอาก้นกบมันห้อยเขาก็เลยบอกลูกศิษย์เขาบอกว่าไอ้นี่มันล้มมายกก้นกบให้มันขึ้นหน่อยเขาก็เอามือล้วงเข้าไปแล้วยกขึ้นดังเข้าดังกึ๊บเลย ไปฝังเข็มบ้างอะไรบ้างก็เลยทำงานมาได้จนทุกวันนี้
หนี้สินที่เกิดจากการลงทุน
มีหนี้ตั้งแต่สามปีที่แล้วก็คือว่าเราจะทำมันต้องไถที่ต้องต้นมันต้องจ้างเขาทำอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปกู้กู้ออมสินมาห้าหมื่นไม่พอทีนี้ทางธกสเขาก็เลยแบบมีเพื่อนก็แบบอยากกู้ก็เลยให้เรากู้ด้วยรวมด้วยไงแล้วก็เลยกู้รวมเข้าไปก็กู้อีกห้าหมื่นนะคะออมสินตอนนี้ใช้ไปแล้วสามหมื่นเหลืออีกสองหมื่นค่ะ
ความทุกข์บนเสียงหัวเราะของชีวิตของเธอ
ที่เล่ามานี่มันก็คือมันทุกข์ตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลยจนทุกวันนี้ค่ะไม่เห็นมีความสุขเลย
แล้วก็หัวเราะได้
อ๋ออ้อยเป็นอย่างนี้ค่ะขนาดเอมีคนโกงเงินไปที่ว่าไปค้ำให้เขาอะค่ะไปค้ำให้เขาอะไอ้เจ้านี่ยังหัวเราะเลยบอกป้า เขาหนีไปนะป้ายังหัวเราะได้เหรอ ป้าต้องมาใช้หนี้ก็บอกไม่เป็นไรหรอกงั้นก็มีก็ค่อยๆจ่ายทีละร้อยสองร้อยไปอย่างเงี้ยบอกป้ายังหัวเราะอีกเนาะป้าหัวเราะทำบอกป้าหัวเราะทำไมไม่เครียดบอกไม่อะเครียดไปก็เท่านั้นเราก็ต้องจ่ายเขาอยู่ดีอะค่ะ ก็ใช้หนี้ตอนนี้หมดแล้วค่ะ ไอ้หมื่นห้าเนี่ยก็คือว่าบอกเจ้าหนี้บอกว่าป้ายอมรับใช้หนี้นะป้าไม่หนีแต่เขาพวกเขาเขาหนีหมดเลยแต่คนนี้ไม่หนี อยากรักษาตัวให้หายแล้วก็จะได้ทำไปแบบทีแรกก็คิดไว้ที่คิดไว้นะคะถ้าถ้ารักษาตัวหายจะทำนวดที่บ้านแล้วก็จะรับซักรีดที่บ้านด้วยนะคะจะทำที่บ้านแต่ขออยากหายก่อนนะคะตอนนี้
พี่อ้อยค่ะ ดูเป็นคนอารมณ์ดีจังเลย พี่อ้อย
<laughs>
ตอนเด็กๆเรียนจบชั้นอะไรคะ
ปสี่ค่ะ
ปสี่
ปสี่เรียนที่ไหนที่พิโลก
เรียนที่บางระกำค่ะ
บางระกำนะครับ
จะร้องไห้
อืม
ฮะ
ฮะ
เรียนที่ไหนนะ
จะร้องไห้
อ๋อจะร้องไห้
ที่บาง
อืม ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง จริงๆแล้วอยากเรียนมากกว่านั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมอยากเรียนสูงๆ
อืม
แต่ตอนนั้นเรียนได้เท่านั้นเพราะว่าอะไรคะ
น้องเยอะค่ะ
น้องมีพี่น้องกี่คนครับ
น้องเยอะ
สิบคนค่ะ
สิบคนนะโอ
อืมเยอะจริงๆ
้
รับรับพี่อ้อยเป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่สองค่ะ
หู
ก็ต้องเสียสละให้น้องๆเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ประจนมาก
แล้วน้องท้ายๆได้เรียนบ้างไหมคะ
เขาได้เรียนมสามมหกอ่ะหมดทุกคนเลย
อืม
อืม
เหรอ
แต่มีพี่ชายกันนี้สองคนไม่ได้เรียน
ยังยังยัง
อืมสองคนแรกไม่เรียน
อ๋อมีสองคนโ
พี่พี่
เพื่อให้น้อง
ต
คนโตได้เรียนถึงชั้นไหนครับพี่อ้อย
เรียนกัน
ถึงชั้น
ปสี่เหมือนกันไหม
ปสี่เหมือนกันค่ะ
อืม
คนหนึ่งคนสองเสียสละเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
เราก็คือเป็นพี่สาวที่เสียสละให้กับน้องๆอีกตั้งแปดคน
ค่ะ แต่พี่ชายก็เสียสละมากดีมากแต่พี่ชายก็เสียแล้วน้องชายก็เสียตอนนี้เสียไปสามคนตอนนี้เหลือเจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนจากสิบเหลือเจ็ดนะครับอืม
ค่ะ
ตอนนั้นพอออกจากโรงเรียนแล้วทำอะไรอะคะ
ค่ะ แม่ก็ให้มาเลี้ยงน้องเลย
มาช่วยเลี้ยงน้องก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยทำงานหาเงินเลี้ยง
เลี้ยงน้องก่อนเลี้ยงน้องก่อนพอได้อายุสิบสองสิบสามก็เลยมาเห็นน้าน้องแม่เขาก็ไม่ไปอยู่กับหมอ
ครับ
อยู่กับหมออะไรก็นี่ก็เลยแบบเขาบอกก็อยากคนหาทำงานบ้านก็เลยไปทำงานบ้านบ้านให้คุณหมอ
ครับ
อืมตั้งแต่สิบสอง
ค่ะ เลย
สิบสามเลย
ใช่ค่ะ
ไปเป็นแม่บ้านให้กับบ้านคุณหมอ
ใช่
อืม
อืม
ก็เลยเขาก็รักเราเหมือนแบบเหมือนลูกหลานนั่นน่ะคุณหมออะค่ะก็เลี้ยงกับลูกเขาเล่นกับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาสิบห้าสิบหกก็ให้ไปอยู่ที่คลินิก อยู่ที่คลินิกคอยจด
อืม
คนไข้
ครับ
แล้วก็ไปส่งคุณหมอในห้อง
อ๋อ ไปเป็นผู้ช่วยเลยไปเป็นเป็นเป็นธุรการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแบบนั้นก็เหมือนจะดี
ค่ะ ก็เหมือนจะดีค่ะ
เออแล้วยังไงต่ออีก
บ้านเป็นบ้านไม้ แบบพ่อก็ขาย
ครับ
เพื่อไปซื้อที่จนทุกวันเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ที่ทั้งหมดมันเจ็ดหมื่น
อืม
ครับ
เจ็ดหมื่นก็เลยขายขายบ้านได้แค่สามหมื่นห้า
อืม
ก็เลยวางไปก่อนสามหมื่น
อืม
ครับ
และที่เหลือก็ ก็นั่นแหละก็ก็เลื่อยไม้เผาถ่านช่วยกันปลูกข้าวโพดมั่งอะไรพวกนี้พอไปปลูกมันมั่ง
ครับ
คราวนี้ไม่พอใช้เขา
อืม
อืม
พ่อกับแม่ก็เลยก็เอาจดหมายเขียนไปว่าขอเอาตัวกลับมาเพื่อมาเลื่อยไม้เผาถ่านเพื่อจะได้จ่ายค่าที่เขา
อ่าฮะ
โอ้
อืม
อุ๊ยแต่ว่าตอนที่ไปช่วยคุณหมอที่คลินิกอ่ะเราเราไม่มีเงินเดือนเหรอคะ
มีค่ะก็ต้องส่งให้ตลอดแล้วก็แต่คราวนี้คือว่าน้องเยอะอะค่ะ
ก็เลยให้เราออกแล้ว
ค่ะ
แล้วใจจริงๆแล้วอะตอนนั้นอยากออกไหม
ไม่อยากไม่อยากค่ะเพราะว่าอยู่อย่างเงี้ยก็คือว่าคือว่าจดคนไข้มาแล้วจดเอาบัตรประชาชนมาจดจดแล้วคราวนี้ก็คือก็สบายดีแต่งตัวได้สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เออ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
พอท้องแล้วก็นี่ก็ถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่สองรางวัลที่ห้าถูกตลอดเลย้ค่ะ
โอ
โอ้โชคดีเลยนะ
มีพระมาทักบอกว่าถ้ารอดนะถ้าเขารอดนะไม่ต้องทำงานนักรวยเขาว่าอย่างเงี้ยเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
พอเจ็ด แฟนก็พาไปตลาดเขามาขายงูจงอางงูเห่าอะค่ะยืนจ้องน้ำลายไหลอยู่อยากอยากกินเขาอะ
อ่า อยากกินเหรอ อุ้ย
แล้วพี่อ้อยกินป่ะ
กลับมาให้ ไม่เหลือตั้งแต่นิดเดียวเลยกินคนเดียว
กินด้วย
หมดหมดเลย
อุ้ย
ขึ้นเตียงปุ๊บก็บอกว่าเธอกำลังจะตายภายในสองชั่วโมง
อืม
ฮะ
ลูกเสียในท้องเจ็ดแปดวันแล้ว
อ๋อ